สวัสดีกันด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ เช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้เราอยู่กับเพจเรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับ ค่ำคืนนี้เป็นเรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับพี่บุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาโดนผีอ่ะเหมือนโดนผีสิงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆ นานาในชีวิตเขานะครับ เป็นเรื่องราวความหลอน และก็ความน่ากลัวปนความสยองนิดๆนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะฮะจะมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ฮะมีชื่อเรื่องราวว่า รวมเรื่องหลอนหลังจากฉันโดนผีสิง เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนหลายเดือนที่แล้ว ตอนนั้นเหมือนพ่อกับพี่ชายทะเลาะกันนิดหน่อย พี่ชายเลยขับรถไปอีกจังหวัดหนึ่ง ไปอยู่กับญาติ 1 วันก่อนหน้านั้น ฝันว่าฟันหักนะครับ ไม่ก็หลุดอะประมาณนั้นนะครับ แล้วตื่นเช้ามา ก็บอกพี่เป็นคนแรก เพราะโบราณบอกว่าถ้าฝันแบบนี้จะมีคนในครอบครัวเสียชีวิต แต่ก็ไม่เชื่อนะครับ แล้วหลังจากที่พี่ไปอยู่กับญาติ หลังจากนั้น1อาทิตย์ต่อมา พี่คนนี้ครับเขาก็ไปงานบวชลูกพี่ลูกน้องที่จังหวัดนั้นพอดีฮะจังหวัดหนึ่ง ซึ่งไม่มั่นใจจำไม่ค่อยได้ว่าตอนนั้นเป็นจังหวัดไหน ตอนนั้นก็คือนอนที่วัดกันนะครับ แต่จุดพีคไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับ พอเข้ามาก็เตรียมตัวที่จะไปงานบวชพี่อีกวัดหนึ่ง ระยะทางห่างกันประมาณ10กิโลได้ครับ ทุกคนก็นั่งรถไปปกติเลยนะครับ เอารถไป3คัน คันหนึ่งเป็นฝั่งของพ่อและแม่นะครับ แล้วก็ตัวคุณพี่คนนี้นะครับ อีก2คันเป็นฝั่งทางครอบครัวของนาคนะครับ ตอนนั่งรถไปทุกอย่างก็ดูปกติดีนะครับ แต่พอได้ประมาณครึ่งทางแล้วเนี่ย ก็รู้สึกเวียนหัว เลยนอนลงแล้วก็หลับนะครับ สรุปคือฝันอีกแล้วนะครับ ฝันว่า มางานบวช แล้วก็นั่งรถไปอีกวัด ความฝันนี้เหมือนสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงตอนนี้นะฮะที่กำลังจะขับรถไป แล้วก็เห็นว่าข้างหน้ามีรถเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรฮะ ขับรถไปต่อ แล้วก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นก็เห็นว่าพ่อขับรถมาถึงจุดจุดหนึ่งที่จังหวัดตาก ลักษณะทางและสิ่งแวดล้อมแถวนั้น เหมือนในฝันมากๆเลยนะครับ เหมือนว่าในฝันเรามาแล้ว แล้วเรื่องจริงเราก็ตามมาอีกรอบหนึ่ง แต่ที่น่าขนลุกคือหันไปมองข้างทางครับ แล้วเห็นคน3คน มีผู้หญิง1ผู้ชาย2เป็นเด็กคนหนึ่งด้วยนะครับ เหมือนพ่อแม่ลูกประมาณนั้นนะครับ ใส่เสื้อผ้าเหมือนคนปกติเลย แต่ดูมอมแมมสกปรกมาก พวกเขายืนอยู่ข้างเสาไฟฟ้า แล้วมีศาลเล็กๆอยู่นะครับ ก็คือศาลเพียงตานะฮะ แล้วข้างๆมีป้ายที่เขียนไว้ว่า โค้งอันตรายอยู่ด้วยนะครับ 3คนที่อยู่ข้างทางกวักมือเรียกนะครับ แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรฮะ ไม่ได้ทักด้วย แล้วขับรถไปจนถึงวัดปกติครับ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นทุกอย่างก็ปกตินะครับ จนได้กลับมาบ้าน ผ่านไป1สัปดาห์ น้าโทรมาบอกว่า ไอ้ก๊อฟก็คือพี่ชายของพี่คนนี้นะครับ เสียแล้วนะ ตอนนั้นคือช็อกมากนะครับ แล้วถามว่าทำไมถึงเสีย น้าบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ แล้วหลังจากนั้น ก็คือพ่อแม่และตัวพี่คนนี้นะครับ รีบไปที่โรงพยาบาลทันทีนะฮะ แต่มันก็ไม่ทันแล้วฮะ พี่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วที่พีคคือจุดที่พี่รถเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ย คือจุดจุดเดียวนะครับ ที่เจอคน3คนยืนกวักมือเรียกครับ ซึ่งมารู้ทีหลังว่าศาลตรงนั้นคือเขาทำเอาไว้หลังจากมีอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า พ่อแม่ลูกเสียชีวิตตรงนั้นนะครับ ที่ยืนกวักมือเรียกนะครับ เหมือนจะให้ไปอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เพิ่งเจอเลยครับ ของพี่คนนี้นะครับ เรื่องแรกเนี่ย part แรกจบไปแล้ว อันนี้ part ที่2นะครับ เรื่องนี้เพิ่งเจอนะฮะ วันนั้นเป็นวันพระ แล้วก็มาคุยกับเพื่อนใน IG แล้วเพื่อนคนนั้นมี sense เหมือนกันนะ คือมันบอกว่าเหมือนตัวพี่คนนี้กำลังจะเจออะไรบางอย่าง แล้วตอนนั้นเป็นเวลา 4 ทุ่มประมาณนั้นนะครับ นั่งอยู่ห้องนั่งเล่นนะครับ ตัวพี่คนนี้นั่งอยู่ห้องนั่งเล่น ประตูบ้านก็อยู่ข้างๆนะครับ ประตูบ้านจะเป็นแบบกระจกอะครับ กระจกบานเลื่อน บานเปิดอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีม่านนะครับ ม่านยาวๆ ลูดเข้าลูดออกนะ ซึ่งตอนนั้นไม่ได้ปิดม่านนะครับ เปิดประตูไว้นิดๆ ด้วยเพื่อรับลมธรรมชาตินะครับ แล้วอยู่ๆตอนนั้นเองฮะ ก็เหมือนจะได้ยินเสียงคนเดินเหยียบน้ำมานะครับ เดินอยู่หน้าบ้านเดินไปเดินมานะครับ ก็คือเสียงคนเหยียบน้ำขังนะฮะ เดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านนะครับ ตอนนั้นคือเริ่มกลัวแล้วครับ รวบรวมความกล้าและไปปิดประตูปิดม่านทันทีฮะ แล้วทีนี้ก็มานั่งคุยกับเพื่อนต่อสักพักจู่ๆก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ดข้างนอกบ้านนะครับ แต่ไม่ใช่เสียงกรี๊ดแบบเหมือนซาวแบบกรี๊ดแบบเหมือนผีอะไรประมาณนั้นนะก็คือคนนี่แหละฮะ เป็นเสียงกรี๊ดที่น่าสงสารมากฮะเหมือนเสียงกำลังจะขาดใจนะครับ ตอนนั้นก็คุยกับเพื่อนอยู่ แล้วพูดขึ้นว่า ใครเป็นอะไรอ่ะทำไมมากรี๊ดแบบนี้น่าสงสารจัง ก็เลยบอกเพื่อนไปว่าแป๊บนะมึง เดี๋ยวกูมาออกไปดูก่อน เพื่อนคนที่มีเซนส์เหมือนรีบบอกขึ้นมาว่ามึงหยุดเลยนะวันนี้วันพระ ตัวพี่คนนี้ก็เลยหยุดกระทันหันเลยนะครับ แล้วมาคุยต่อสักพักมีคนมาเคาะประตูแล้วพูดว่า ใครที่อยู่ข้างในบ้านช่วยเปิดประตูให้ผมเข้าไปได้ไหม ตอนนั้นไม่คิดว่าเป็นผีฮะ คิดว่าเป็นโจรมากกว่า เลยเงียบ แล้วเสียงก็เริ่มดังขึ้นครับ ก็คือแบบว่าใครที่อยู่ในบ้านน่ะ เปิดประตูให้กูเข้าไปหน่อยได้ไหม ก็คือตะโกนพูดมาอย่างนี้เลยนะฮะ เสียงเหมือนเขาเริ่มโกรธแล้วนะครับ ตอนนั้นกลัวมากร้องไห้ออกมาเลยนะครับ สักพักเสียงก็หายไป แล้วตอนนั้นก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วมั้ง จนเวลาเลยเถิดไปเที่ยงคืน มีคนมากดกิ่งแล้วพูดว่า มีของมาส่งครับ ตอนแรกกำลังจะออกไปเอานะ แต่เพื่อนคนที่บอกว่าเซนส์แรงทักมาพอดีครับ มึงกำลังจะทำอะไรอ่ะ หยุดเลยนะ ใครจะมาส่งของตอนเที่ยงคืนแบบนี้มันไม่ใช่คน ตอนนั้นคือสั่นมากครับ มือไม้อ่อนแล้วก็พูดว่า ทำไมกูต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยวะ แล้วก็ร้องไห้ออกมาครับ แล้วตื่นมาอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลนะ ก็คือสติคือหลุดไปเลยสลบไปเลยนะฮะ ก็งงๆว่ามาอยู่โรงพยาบาลได้ไง แม่บอกว่าหนูเป็นลมอยู่หน้าบ้าน แม่บอกว่าเป็นลมตอนไหนก็ไม่รู้ แต่พอแม่ตื่นมาจะไปซื้อของก็เจอหลับอยู่ตรงหน้าบ้านเลยนะฮะ แม่เลยบอกให้พ่อพามาโรงพยาบาล แล้วคืองงมากนะครับ นอนๆอยู่สักพัก ได้ยินเสียงคนพูดกันว่า มึงอนุญาตให้กูอยู่ด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไล่กูนะ ส่วนตัวก็งงนะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่ ไม่มีหน้าผิวสีแทน ยืนอยู่ข้างเตียง ตัวพี่คนนี้ก็พยายามไม่กลัวนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้ พอกลับบ้านก็เล่าให้คนในครอบครัวฟัง แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหม แล้วจากนั้นพ่อแม่ก็พาไปวัดทันทีนะ แล้วตอนนั้นตอนที่ได้อาบน้ำมนต์เนี่ย สรุปคือกรี๊ดออกมา แล้วสลบไปเลยนะ เหมือนผีเนี่ยเข้ามาแฝงอยู่ข้างในตัวนะครับ แล้วไม่รู้ตัว คือไม่ได้สิงนะ ก็คือดวงจิตวิญญาณมาแฝงอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะ เพราะคนที่ทำน้ำมนต์เล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะจากการที่เคยโดนผียายแก่สิงครั้งก่อน ทำให้ตัวพี่คนนี้พบเจอหรือดึงดูดเรื่องพวกนี้มาบ่อยๆ จากนั้นมาก็พกน้ำมนต์ติดตัวไว้ตลอดครับ จากที่ไม่เคยเชื่อว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เชื่อเข้าจริงๆให้แล้วนะครับ คือแยกแยะก่อนนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะ พี่คนนี้เขาเคยโดนผีสิงมา ผียายแก่นะครับ ก็เหมือนไปเปิดดวงตาที่3นะครับ ให้พบเจอกับสิ่งที่คนเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ก็คือไม่ได้เห็นกันทุกคน ใครมีเซนส์ ใครไม่มีเซนส์ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ แต่เรื่องผีสิงกับแฝงแอบแฝงเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ ผีสิงนี่ก็คือเข้ามาสิงให้เราเป็นอีกคนหนึ่ง ให้เราทำอะไรที่เราไม่เคยทำ ให้เราเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเราเองนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเกิดการเสียชีวิตได้นะครับผม อันนี้เป็นเรื่องราวของไสยศาสตร์ แต่ทางวิทยาศาสตร์เขาพูดกันว่า ผีสิงเนี่ยเกิดจากโรคประสาทของบุคคลคนใดบุคคลหนึ่งที่มีอาการทางจิตนะครับ แล้วก็วิญญาณแอบแฝง อันนี้ก็คือดวงวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งที่คุณไปตั้งใจ เขาตั้งใจมาหาคุณหรือว่าคุณไปเห็นเขา แล้วคุณก็ทักเขา แต่เขาไม่ได้มาสิงคุณ แต่เขามาแฝงอยู่ตามรักแร้บ้าง ตามจมูกบ้าง ตามข้อพับต่างๆบ้าง ตามจุดซ่อนเร้นของเรานะฮะ จุดอับของเรา อันนี้คือวิญญาณแฝงนะ ไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในร่างกายนะครับ แฝงมา แต่ก็มีการดึงดูดพลังจิตของเราเหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมก็ฟังมาอีกทีนะ กับพวกที่เขาชำนาญเรื่องพวกนี้นะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่คุณเลยฮะ ก็ค่ำคืนนี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เป็นเรื่องราวรวมเรื่องหลอนหลังจากฉันโดนผีสิง ถ้าใครชอบเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละ1ไลค์ 1การติดตามนะครับผม หรือ1ดวงดาวก็ได้นะฮะ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ